สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทาง YouTube นะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ สอง เจ เจ Channel นะ อยู่กับ SANY นะครับ SY หนึ่งสามห้า ซี นะครับ เจ้า SANY เป็นน้องเล็กนะครับ กำลังตีป่าอยู่นะครับ กำลัง ทำงานตีป่า หรืองานเคลียร์ลิ่งนะครับ เคลียร์ลิ่ง ขุดตอถางป่านะครับ รถขุดขนาดเล็กนะครับ ยังไม่ใช่ขนาดจิ๋ว ยังเป็นขนาดเล็กอยู่เป็นน้องเล็กอยู่นะครับ ไอ้หนุ่มจีน ลุยป่าแล้ววันนี้ ตะลุยป่าแล้ว คล่องแคล่วว่องไวนะครับ ด้วยขนาดที่กระทัดรัดนะครับ ขึ้นลงได้สะดวกน้ำหนักเบานะครับ น้ำหนักเบา เอางานขยายไหลแบบนี้ต้องแมคโครเล็กๆนะครับ เปิดทางไปก่อน แล้วให้รุ่นใหญ่ตามเข้ามาทีหลังนะครับ นี่เอารุ่นเล็กมาก่อน ขับโดยป๋าเป้ม นี่ก็ขุมพลังยีสุเหมือนกันนะ อ่า เก้าสิบเจ็ดแรงม้านะครับ เครื่องยนต์ความเร็ว ระบายความร้อนด้วย น้ำนะครับอินเตอร์คูลเลอร์นะ เครื่องยนต์สี่สูบความเร็ว อ่า rate น้ำมันที่ใช้ก็ วันละประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ลิตรนะครับต่อวัน หนึ่งร้อยลิตรก็ได้อยู่ประมาณสิบ สิบ สิบห้า สิบหกชั่วโมงนะครับ อ้าวผู้สาว หนึ่งร้อยลิตรก็อยู่ที่ประมาณ ประมาณนั้นนะครับเยอะสุดก็งานเบาๆก็จะได้อยู่ยี่สิบชั่วโมงนะครับ แต่งานหนักๆ งานขุดสระงานขุด เลนขุดโคลนตักดิน ก็จะได้อยู่ ประมาณสิบ สี่สิบห้าชั่วโมงนะครับ ต่อหนึ่งร้อยลิตร แต่เป็นงานเกาป่าถางป่าแบบนี้ก็ สองวันนะฮะสองวันเติมหนึ่งหนึ่งครั้ง หืมเสียงอะไรนี่ แอร์บ่ ร้องแล้ว ร้องแล้วนะป๋า รถร้องแล้ว ปั๊มคาวาซากินะครับ ปั๊มคาวาซากิ ตัวเดินคายาบ้าใช่ป่ะ น่ะ รอเบิงรอเบิงว่าป๋าเปรมเขาจะเฮ็ดหยัง เป็นงานตีป่านะครับ ตีป่างานขุดตอถางป่า ลุยป่า เอ่องานลุยป่านี่ ถ้าเป็นรถชาวบ้านนี่จะไม่ค่อยเอามาลุยเท่าไหร่นะครับ สังเกตดูว่าตรง แถวแถวบุ้งกี สีจะไปหมดนะครับถ้าเป็นงานตีป่านี่ ถ้าเป็นคนรักรถนะครับ จะไม่ค่อย เหมาะกับงานนี้เท่าไหร่ครับ แต่อย่างว่าครับแมคโคร รถแมคโครมันก็ต้องลุยนะครับ ถึงจะได้สมญานามว่า Excavator นะฮะ รถขุดไฮดรอลิกนะครับ ก็ต้องมีลุยกันหน่อย นอกจากแมคโครแล้วก็ยังมองไม่เห็นเลยว่ารถอะไรจะ มาล้มป่าได้นะ ทีนี้จะมาดูต้นไม้ใหญ่ต้นนี้ป๋าเปรมจะเอาลงยังไง ลุยกันแล้ววันนี้ลุยกันสามคันนะครับ อันนี้ SANY SY หนึ่งสามห้า C แล้วก็เจ้าเคสนะครับ ที เอ็กซ์ สองหนึ่งศูนย์ บี นะครับ แล้วก็ Volvo อี ซี สองร้อยสิบ ดี นะครับ ไอ้หนุ่มสวีเดน สวีเดนอเมริกาจีนมาครบแล้ววันนี้ มาให้ท่านผู้ชมรับชมกันครบ ครบเครื่องนะฮะ ครบเครื่องเรื่อง Excavator เดี๋ยวต่อไปเราจะเริ่มไลฟ์สดกันแล้วนะฮะ จะสตรีมมิ่งสดตอนกลางวันนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันกับบรรยากาศสดๆนะครับ ในช่วงของวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็จะมีไลฟ์สด ให้พี่ๆน้องๆเราได้เข้ามาแชร์ความคิดเห็นกันนะ แชร์ความคิดเห็นกันนะครับ ใครมีความรู้ใครมีประสบการณ์นะครับ ทางด้านรถแมคโคร ประสบการณ์ในการตีป่าในการขับแมคโครนะครับ ก็มาแชร์ลงกันมาได้นะ วันหยุดนะครับพอดีคิดโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมา ว่าวันหยุดเสาร์อาทิตย์ พี่ๆน้องๆถ้าได้พักผ่อนก็ จะทำการไลฟ์สด ให้ได้ชมกันนะครับ ให้ได้รับชมกัน แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะฮะ อย่าลืมนะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดแจ้งเตือนไว้นะ กดกระดิ่งไว้นะครับ จะได้มาพูดคุยทักทายกันนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ สนใจเสื้อนะครับ เสื้อ สอง เจ เจ นะครับ ก็ อยู่ใต้ช่องนะครับกดเข้าไปใต้ช่อง เราจะมีช่องทางลิงก์ไปหา YouTube นะครับไปลิงก์ไปหา Facebook ครับขออภัยฮะ ไปหา Facebook ก็แอดเฟซมาได้ นะครับ สั่งซื้อกันได้ มาไว้เป็นของขวัญ ดูต่างหน้านะครับ ดูว่าป๋าเปรมจะเอาต้นไม้ต้นนี้ลงยังไง มันลงไม่ได้หรอกคงจะต้องใช้แมคโครใหญ่นะครับ น่าจะเคลียร์ไปถึงตรงนี้ตรงใกล้ๆต้นไม้ ก็น่าจะพอนะครับ ที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของเคสแล้วฮะ สองหนึ่งศูนย์ บี นะครับ จะมาสานต่อ วีรกรรมในครั้งนี้นะครับ นู่นนะฮะทำงานอยู่คนละฟากฝั่งกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ